ก็มาแล้วนะครับ Kubota GL 23 สภาพสวยมาก สภาพรถนะครับ สภาพรถเก่านอก มาดูเครื่องได้เลยครับ ก็เป็นเครื่อง3สูบนะครับ สีเดิมนะครับ เครื่องเนี่ยน็อตพวกนี้เนี่ยครับไม่เคยแกะไม่เคยขยับนะ เนี่ยยังไม่เคยแกะสภาพสวย กองก็สวยไม่ได้สกปรกนะครับ แต่เหมือนจะแต่ใหม่ด้วยนะ ก็ เดี๋ยวคันนี้นะครับ จะพาดูรอบคันก่อนนะครับเช่นเคย ใส่นี้ก่อน ไหนนี่ ก็ชิ้นส่วนนะครับบอดี้รถรอบคันนะครับ มีครบหมดนะครับตัวนี้นะครับเป็น หางไฟฟ้านะครับ หางไฟฟ้าคืออะไรก็คือไฮดรอลิกนะครับ เป็นระบบไฟฟ้านะครับ ก็สามารถปรับแขนข้างได้เดี๋ยวไปดูที่ท้ายรถนะครับ ตัวนี้นะครับรถเบาะใหม่สภาพสวย หน้าปัดเรือนไม้นะครับครบทุกอย่าง นะครับสภาพรถสวยมากแห้งมากเดิมๆบอดี้นะครับแน่นหนา นะครับบอดี้แน่นหนา สีสวยเนี่ยบอดี้ไม่มีผุนะครับ กระโปรงนะครับไม่มีผุแล้วก็ดูท้ายนะครับ ท้ายแห้งเดิมนะครับสวย นะครับนี่ครับกระบอกช่วยยกนะครับตัวนี้ สั่งงานแล้วเป็นระบบไฟฟ้านะครับ มาดูรอบคันนะครับตัวนี้ หูลากนะครับไม่มีถอดนะครับผมให้ไปด้วยนะ บางคันจะไม่มีมานะครับคันนี้มีนะครับก็ประหยัดตังค์ไป หลายบาทนะ ยางสวยนะหูบ้างเต็ม นะครับ สภาพสวยเลย นะก็เป็นขนาดยางหลังนะครับ 9.5-24 นะครับ สำหรับคนที่จะเอาไปใช้งานเนาะ ใช้งานได้หลากหลายนะครับ ก็เกียร์นะครับเป็นเกียร์8 speed นะครับกึ่งออโต้นะ ส่วนตรงนี้ก็จะเป็น เดินหน้าถอยหลังนะครับเนี่ยตัวนี้ เดี๋ยวผมขับให้ดู นะครับดูฝั่งนี้นะเครื่องฝั่งนี้ สภาพเครื่องนะครับฝั่งนี้ แห้งโอ้โหแห้งจริง แห้งเลยอ่ะแบบแห้งๆเลยนะครับคันนี้ไม่มีแกะไม่มีอะไรเลย สวยมาก ไปเป็นเครื่องที่ดูสดมากเลย นะครับเจ้า GL 23 นะครับ ก็มาดูที่โอ้โหเพื่อน มาดูที่ เพลานะครับเพลาหน้านะครับ ไม่มีรอยรั่วซึมนะครับ เลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาคันนี้รับประกันว่าไม่มีดังก๊อกแก๊กก๊อกแก๊กแน่นอน ลูกปืนแน่น ก็เดี๋ยวผมจะขับให้ดูเลย เนาะ ขึ้นมาแล้ว ด้วยความที่ว่ามันเป็นรถค่อนข้างใหม่นะครับ ห้องโดยสารกว้าง นั่งสบาย เกียร์ตัวนี้จะเป็น ภาษาบ้านเราช่างบ้านเราก็เรียกเกียร์กึ่งออโต้นะครับ เวลาเราเข้าเนี่ยแทบจะไม่ต้องเหยียบคลัตช์นะครับ ใช้งานได้เลยนะครับ ก็เดี๋ยวสตาร์ทเครื่องให้ฟังนะครับ บิดกุญแจนะครับ สตาร์ทติดเลยครับหน้า ไฟเลี้ยวติดสว่างนะครับ ฝั่งนี้ก็ไฟเลี้ยวติดนะครับ ไฟหน้าติดไหมครับ ติดไหมกล้อง เบรกแน่นนะครับ เวลาถอยหลังนะก็ดึงแม็กหลัง มาแล้วนะครับ เดี๋ยวจะดูด้านท้ายรถนะครับ ไฮดรอลิกนะครับ ยกขึ้นนะครับ ไม่มีจุดรอบเครื่องนะ วิดีโอนะครับผมทำงานปกตินะครับ แล้วก็เดี๋ยวดูกระบอกช่วยยกนะ กระบอกช่วยยกนะครับ ปรับที่มือผมนะ ปรับที่มือข้างซ้ายนะครับ ขึ้นลงนะครับ ปกตินะ นะครับใช้งานได้ ก็ถือว่าเป็นรถสวยนะครับ ไม่ค่อยทาง สนใจนะครับ ติดต่อมาได้นะครับ 088 767 6401 ดูรถที่ตำบลนายาวครับอำเภอพระพุทธบาทจังหวัดสระบุรีครับ มีบริการจัดส่งได้ทั่วประเทศนะครับ ก็วันนี้ขอจบการรีวิวเพียงเท่านี้ครับ สวัสดีครับ